สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KOTOYS นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องโมเดลฟิกเกอร์ Marvel Legends กันอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวใหญ่มาก เป็นแพ็คคู่นะครับ ตัวนี้ก็คือ Iron Monger นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Obadiah Stane สองตัวนี้คือตัวละครเดียวกันครับ ก็คือตัวคนคนนี้อยู่ในเครื่องจักรชิ้นนี้นี่ ตัวละครนี้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ครั้งแรกในเรื่อง Iron Man ภาคหนึ่งครับก็หลายปีมาแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องแรกของ เอ็ม ซี ยู แพ็คนี้นั้นมีชื่อว่า Infinity Saga ด้านข้างก็จะเป็น เป็นรูปภาพด้านหลังเป็นข้อมูลของสองตัวละครนี้ แล้วก็โปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์ของ Iron Man ภาคแรก เรามาแกะกล่องกันเลย นี่ถ้ามองอย่างนี้จะมองชัดกว่าอยู่ในกล่องเพราะว่าเงามันสะท้อนแสงสำหรับตัว Obadiah Stane ในภาพยนตร์เป็นหุ้นส่วนของบริษัท Stark Industries แต่ต้องการที่จะครอบครองบริษัทของแถมที่ให้มาก็มีกระเป๋า นี่จะเป็น Arc Reactor ที่อยู่ตรงหน้าอกของโทนี่สตาร์คแค่สองอย่าง ส่วนตัว Iron Monger นี้ก็จะแถมมือในลักษณะแบนคู่หนึ่งนี้ตัวนี้จะเป็นเป็นควันเป็นเหมือนควันนะครับ เวลาลายยิงปืนไปมันจะมีควันขึ้นมาที่ข้อมือ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ปล่อยพลังที่มือ อันนี้จะเป็นกระสุนปลอกกระสุนที่เวลายิงมันก็จะร่วงลงมา ข้อหมุนได้ แขนขึ้นลงได้ พับได้ ข้อศอกพับได้ ข้อมือได้ หมุนได้ แล้วก็ขยับขึ้นลงได้ ขาก็หมุนได้นะ ขาขึ้นลง หัวเข่างอได้ เท้าได้ทุกทิศทางเลยเท้า ได้ทิศทางจัดท่าได้ง่าย ตรงเสื้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบนิ่มๆนะครับ ขยับได้ เนคไทก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย ขยับได้ ตัวต่อไปนะครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ detail นี่ทำมาได้ดีเลย แล้วก็เขาจะให้ตัวนี้ด้วย เป็นเหมือนจรวด missile นะครับ น่าจะเหน็บไว้ตรงนี้ ตัวใหญ่มาก เป็นมือคู่หนึ่งหนาแบบมือ เอฟเฟกต์การปล่อยพลัง นี่ควันขโมงแต่มันเหมือน มันเหมือนไม่ใช่ควันเนี่ยเหมือนงูนะทำตรงนี้ทำออกมาได้ได้ดีเลย สวยอะไรเหมือนจริง กระสุนแบบสายพานเลยครับ เอาพุทครบเลยอะตัวนี้ ในหนังนี่ออกมาไวมากแป๊บเดียว ตอนสุดท้ายสู้กันแป๊บเดียว ถ้าใส่ครบๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย